Guten Morgen ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ชาว เอฟ ซี ทุกคนค่ะที่ติดตามรับชมเพจชีวิตเรียบง่ายสไตล์มาดาม in Grandma นะคะมื้อนี้กะมาถ่ายวิดีโอนะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ หลังจากที่ว่าประเทศเยอรมันนะคะ ค่อนข้างที่จะแห้งแล้ง ฝนกะบ่ท่าตกปานใดเด้อค่ะ ฟ้าก็มืดครึ้มมาตลอดนะคะ ช่วงเดือนนี้หรืออาทิตย์นี้ แล้วก็มีลมพัดผ่านก้อนเมฆก็หายไปเบิดค่ะ ตกก็ตกแบบหมาเหี่ยวหาดค่ะ แล้วก็หายไปค่ะ ทีนี้อ่าน้ำฝนที่เรารองไว้ในถังก็บ่มีแล้วค่ะ ต้องใช้น้ำประปารดเอานะคะ ถามถามว่าสงสารต้นไม้ใบหญ้าก็สงสารค่ะ แล้วก็สงสารพวกงัวพวกหยังที่เขาเจ้าเลี้ยงในฟาร์ม มันก็บ่มีหญ้าอ่อนๆให้พวกแพะพวกม้าได้เล็มได้กินค่ะ จนว่าเขาเจ้าได้ซื้อนะคะม้วนม้วนอ่าม้วนฟางหรือม้วนกอหญ้านะคะ ให้สัตว์กินเพราะว่าเห็นบ่คะเนี่ยแค่สนามหญ้าบ้านน่ะที่เห็นบ่เป็นเกล็ดๆเป็นอันหญ้าเหลืองๆค่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่าฝนบ่ตกค่ะ มันแห้งแล้งแรงแดดก็ค่อนข้างที่จะแรงจนว่าเผานะคะ เผาต้นหญ้าตายเบิดค่ะ ถ้าว่าฝนตกจั่งซี้นะคะ จักมื้อหนึ่งสองมื้อซี้นะคะ ตกเรื่อยๆบ่แห้งแล้งซี้ต้นไม้ใบหญ้าก็ได้กลับมาเขียวขจีค่ะ พวกสัตว์พวกหยังที่เขาเจ้าเลี้ยงมันก็จะได้มีหญ้ามีหยังกิน นี่ล่ะค่ะชีวิตบ้านนอกชีวิตในฟาร์มค่ะ ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ ตกมาก็ให้ดอกไม้ต้นไม้ได้ชื่นใจค่ะ สงสารต้นไม้ใบหญ้าร้อนอบอ้าวค่ะบ่มีฝนบ่มีหยังตกมื้อนี้ก็ดีใจแทนต้นไม้ใบหญ้าค่ะ ดีใจอั่นคนที่เขาเจ้าเฮ็ดฟาร์มเนาะน้ำที่เขาเจ้าอ่าเฮ็ดเป็นลำธารไว้มันก็เริ่มแห้งขอดเนาะเขาเฮ็ดไว้ให้พวกแพะพวกสัตว์หยังได้มีน้ำมีหยังกินน้ำมันก็เริ่มแห้งขอดบ่มีน้ำแล้ว นี่ล่ะเนาะคนเราเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังเนาะก็เห็นใจกันก็บ่แตกต่างจากประเทศไทยดอกค่ะ ชีวิตอั่นอยู่ต่างแดนนะคะ ได้เห็นชีวิตเขาเจ้าเฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังกันก็บ่แตกต่างจากเมืองไทย แต่ว่าอยู่นี่มันก็จะมีอ่าพวกอุปกรณ์พวกรถแทรกเตอร์อาจจะทันสมัยแหน่จั่งซี้นะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ รู้สึกว่าฟ้าจะเหลี่ยมเมื่อกี้บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ